เมื่อจากไปแล้ว ใจยังไม่ไปไกล ว่าโดยการกลับบ้านของผู้ล่วงลับ และสายใยที่กรรมยังผูกไว้ บางคนคิดว่า พอตายแล้วทุกอย่างก็ดับ เหมือนไฟที่ถูกเป่า เหมือนลมหายใจที่หยุดลงแล้วก็หายไปกับอากาศ แต่ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกไว้ชัดเจนกว่านั้นมาก ความตายไม่ใช่การหายไป แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะ ร่างกายวางลง แต่ใจยังเดินทางต่อ และการเดินทางครั้งแรกของใจที่เพิ่งละโลก ไม่ใช่ไปไหนไกลอย่างที่หลายคนคิด หากกรรมหนักยังไม่ลากไป หากอกุศลยังไม่ผลักลงต่ำ ใจดวงนั้นจะหันกลับ กลับไปหาที่คุ้น กลับไปหาที่ผูกพัน กลับไปหาที่เรียกว่าบ้าน ไม่ใช่เพราะหลง ไม่ใช่เพราะไม่รู้ทาง แต่เพราะแรงบางอย่างที่ติดมากับใจตั้งแต่ยังมีลมหายใจ แรงนั้นชื่อว่า ความผูกพัน พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระสูตรหนึ่ง ที่เรียกกันว่า ติรกุฏฐกันทสูตร หรือที่คนโบราณเรียกว่า สูตรว่าด้วยผู้ที่อยู่หลังกำแพง กำแพงนั้นไม่ใช่กำแพงอิฐ ไม่ใช่กำแพงปูน แต่เป็นกำแพงระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของผู้จากไป กำแพงบางๆที่มองไม่เห็น แต่ข้ามไปมาหากันไม่ได้ง่ายๆ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจำนวนมาก หากยังไม่ถูกแรงกรรมฉุดกระชาก ใจจะย้อนกลับมาหา พ่อ แม่ ลูก ญาติ คนที่รัก คนที่เคยอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่เป็นธรรมชาติของจิต เพราะขณะยังมีชีวิต เราผูกใจไว้กับใคร เราห่วงใคร เราคิดถึงใคร ใจมันจำได้หมด ความจำของใจไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้ภาษา มันเป็นความจำที่ฝังลึก เหมือนรอยน้ำซึมเลยผืนดิน พอตาย สมองหยุด แต่ความจำแบบนี้ไม่หยุด หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้ตรงไปตรงมาแบบคนรู้จริง ท่านบอกว่า คนที่ตายไป ไม่ว่าจะตายที่ไหน เมืองใด แดนไกลแค่ไหน ถ้าไม่ถูกกรรมหนักบังคับ ใจจะกลับบ้าน กลับไปหาพ่อแม่ กลับไปหาญาติ กลับไปหาคนคุ้นเคย ไม่ต้องมีแผนที่ ไม่ต้องมีใครพา ไม่มีคำว่าหลงทาง เพราะสิ่งที่พาไปไม่ใช่ตา ไม่ใช่ขา แต่เป็นสายใยของกรรม สายใยนี้ไม่เห็นด้วยตา ไม่ขาดด้วยมีด ไม่คลายด้วยเวลา ยิ่งรัก ยิ่งผูก ยิ่งห่วง สายใยยิ่งแน่น คนที่จากไปจึงไม่ได้หายไปไหน เขาเพียงแค่ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพง แล้วอะไรเกิดขึ้นเมื่อใจเขากลับมาถึงบ้าน ภาพที่หลวงตาอธิบายไม่ใช่ภาพน่ากลัว ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นภาพที่เงียบ เหงา และสะเทือนใจ ท่านบอกว่า ผู้ล่วงลับจะไม่เดินเข้าบ้าน ไม่เปิดประตู ไม่มานั่งกลางห้อง เขาจะแอบอยู่ อยู่ข้างบ้าน อยู่ชายคา อยู่มุมเงียบๆ อยู่ตรงที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่ใช่เพราะคิดร้าย ไม่ใช่อยากหลอก แต่เพราะเขารู้สถานะของตัวเอง เขารู้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์แล้ว อยากเข้าใกล้ แต่เข้าไม่ได้ อยากทัก แต่พูดไม่ได้ อยากช่วย แต่แตะต้องไม่ได้ นี่แหละคือทุกข์ที่แท้จริงของเปรต ไม่ใช่แค่หิว ไม่ใช่แค่กระหาย แต่คือทุกข์จากการเห็น โดยเข้าไปไม่ได้ ลองนึกภาพง่ายๆ คนคนหนึ่งเคยนั่งกินข้าวกับเรา เคยหัวเราะ เคยบ่น เคยเถียง เคยห่วง แล้ววันหนึ่งเขาต้องยืนมองจากอีกฟากหนึ่ง เห็นพ่อแม่ เห็นลูก เห็นญาติ นั่งกินข้าวพร้อมหน้า แต่เขาเข้าไปนั่งไม่ได้ อาหารอยู่ตรงหน้า แต่ไม่ใช่ของเขา นี่ไม่ใช่โทษใคร ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือกฎของภพภูมิ ร่างกายเปรตไม่รับอาหารแบบมนุษย์ ยิ่งเห็น ยิ่งหิว ยิ่งคิดถึง ยิ่งทรมาน ความหิวของเปรตไม่ใช่แค่หิวท้อง แต่เป็นความหิวของใจ หิวความอบอุ่น หิวการมีตัวตน หิวการได้ร่วมวง นี่แหละเหตุที่ท่านเรียกว่าเปรต คือผู้ที่อยากแต่ไม่ได้ แล้วคนเป็นช่วยอะไรได้ไหม คำตอบคือ ช่วยได้ และนี่คือหัวใจของคำสอนทั้งหมด หลวงตามหาบัวพูดชัดมากว่า การช่วยผู้ล่วงลับไม่ใช่การร้องไห้ ไม่ใช่การคิดถึงเฉยๆ แต่คือการทำบุญแล้วอุทิศให้ บุญคือพลังของใจ ไม่ใช่สิ่งลอยๆ ไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นพลังที่เกิดจากการกระทำดี ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ฟังธรรม ช่วยเหลือผู้อื่น ทุกอย่างนี้ทำให้ใจเราสว่างขึ้น และเมื่อเราตั้งใจอุทิศ พลังนั้นจะถูกส่งต่อไป เหมือนจุดไฟจากตะเกียงหนึ่งไปอีกตะเกียงหนึ่ง ไฟไม่ได้หาย แต่กลับสว่างเพิ่ม เปรตที่รับส่วนบุญได้ เมื่อได้รับเขาจะรู้ทันที ไม่ต้องมีใครบอก ไม่ต้องมีเสียง เขาจะอนุโมทนาคำว่าสาธุของเปรตไม่ใช่เสียง แต่เป็นการคลายทุกข์ในใจ บางตนคลายหิว บางตนเบาลง บางตนค่อยๆ หลุดจากภพนั้น การพ้นทุกข์ไม่ใช่เกิดทีเดียว แต่เป็นลำดับ เหมือนคนปีนเขา พักเป็นช่วงๆ จากเปรตไปสู่ภพที่ดีขึ้น แล้วค่อยๆไต่ต่อ นี่แหละคือเหตุที่พระพุทธองค์สอนเรื่องการอุทิศบุญ ไม่ใช่เพราะพิธี ไม่ใช่เพราะประเพณี แต่เพราะมันได้ผลจริง และที่ลึกลงไปกว่านั้นคือ คนทำบุญก็ได้บุญกับตัวเอง ใจอ่อน ใจเมตตา ใจไม่แข็ง ใจไม่ปิด บุญจึงไม่ใช่การให้ของ แต่คือการเปิดใจ การระลึกถึงผู้ตายจึงไม่ใช่แค่คิดถึง แต่คือการทำสิ่งที่ช่วยเขาได้จริง นี่แหละความหมายของคำว่า ไม่ลืมผู้ล่วงลับ
ผู้ที่ยังค้างอยู่ระหว่างทาง ว่าด้วยประเภทของเปรต การรับไม่รับบุญ และเงาของกรรมในชีวิตคนเป็น เมื่อพูดถึงคำว่าเปรต หลายคนจะนึกถึงภาพน่ากลัว ผอมโซ ปากเท่ารูเข็ม ท้องโต หิวโหย แต่ในทางพระพุทธศาสนาคำว่าเปรตไม่ได้หมายถึงภาพแบบนั้นเพียงอย่างเดียว เปรตคือภพภูมิหนึ่งของจิตที่ยังค้าง ค้างจากบุญ ค้างจากกรรม ค้างจากความผูกพัน ค้างจากความอยาก เหมือนคนเดินทางที่ยังไม่ถึงที่หมาย แต่ก็กลับไปที่เดิมไม่ได้ หลวงตามหาบัวอธิบายไว้ชัด ว่าเปรตไม่ได้มีชนิดเดียว ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด บางตนทุกข์มาก บางตนทุกข์น้อย บางตนยังพอมีช่องทาง บางตนแทบไม่มีเลย ในพระไตรปิฎกแบ่งเปรตออกเป็นหลายจำพวก แต่ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย พอให้คนทั่วไปเห็นภาพ เราจะแบ่งได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือเปรตที่รับส่วนบุญได้ กลุ่มนี้คือเปรตส่วนใหญ่ เป็นผู้ที่ไม่ได้ทำกรรมหนักถึงขั้นปิดทางทั้งหมด ยังมีเศษบุญ ยังมีความสัมพันธ์กับญาติ ยังมีใจที่เปิดพอจะรับ เปรตกลุ่มนี้เมื่อญาติทำบุญแล้วอุทิศให้ เขาจะรับรู้ทันที ไม่ต้องเรียกชื่อ ไม่ต้องตั้งพิธีใหญ่ ไม่ต้องรอฤกษ์ แค่ใจผู้ให้ตั้งมั่น ใจผู้รับยังเปิด เหมือนคลื่นวิทยุ ตั้งความถี่ตรงกัน สัญญาณก็ถึง บางคนสงสัยว่าแล้วเขารู้ได้ยังไง คำตอบคือ เขารู้ด้วยใจ ไม่ใช่รู้แบบคิด ไม่ใช่รู้แบบนึก แต่เป็นความรู้สึก เหมือนคนที่หิวมานานแล้วมีลมเย็นพัดมา แม้ยังไม่กิน แต่รู้ว่าความตายอยากเริ่มคลาย เปรตบางตนเมื่อได้รับบุญ ความหิวลดลงทันที บางตนสภาพกายเปลี่ยน บางตนใจสว่างขึ้น และหลายตนอนุโมทนาด้วยใจที่ซาบซึ้งอย่างที่สุด นี่คือเหตุผลที่คนทำบุญแล้วรู้สึกทันที ไม่ใช่เพราะคิดไปเอง แต่เพราะใจสองฝั่งสัมผัสกันจริง กลุ่มที่สองคือเปรตที่รับบุญได้ยาก กลุ่มนี้ไม่ใช่ว่ารับไม่ได้เลย แต่รับได้จำกัด เหมือนภาชนะที่แตกร้าว น้ำเทลงไปก็ซึมออก เปรตกลุ่มนี้เกิดจากกรรมที่หนักขึ้นมาอีกระดับ เช่น ความตระหนี่รุนแรง ความเบียดเบียน การหลอกลวงอย่างต่อเนื่อง บุญที่อุทิศไปไม่ได้หาย แต่เข้าได้ทีละน้อย ต้องทำซ้ำ ต้องทำต่อเนื่อง ต้องอาศัยเวลา เหมือนคนป่วยหนัก ไม่ได้หายด้วยยาครั้งเดียว แต่ต้องรักษาเป็นระยะ ญาติที่ทำบุญให้อาจไม่รู้สึกทันที อาจรู้สึกแผ่วๆ หรือรู้สึกช้ากว่า ไม่ใช่เพราะทำผิด แต่เพราะกำแพงของกรรมหนากว่า กลุ่มสุดท้ายคือเปรตที่รับบุญไม่ได้ กลุ่มนี้มีน้อยแต่มีกล่าวไว้ คือผู้ที่ทำกรรมหนักมากจนปิดช่องทางทั้งหมด เช่น อกุศลที่รุนแรงยาวนานและไม่เคยสำนึก เปรตกลุ่มนี้บุญที่อุทิศไปไม่ถึง ไม่ใช่เพราะบุญไม่มีค่า แต่เพราะใจเขาไม่มีช่องรับ เหมือนปิดประตูจากด้านใน แต่ถึงอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็ยังสอนว่าการทำบุญไม่สูญเปล่า เพราะบุญนั้นยังกลับมาที่ผู้ทำและอาจเป็นปัจจัยในการต่อไปเมื่อกรรมหนักคลาย นี่แหละ ธรรมชาติของกฎแห่งกรรม ไม่ใช่ลงโทษ ไม่ใช่ให้รางวัล แต่เป็นเหตุและผล แล้วทำไมบางคนทำบุญแล้วรู้สึกทันที บางคนไม่รู้สึกอะไรเลย คำตอบไม่ได้อยู่ที่พิธี ไม่ได้อยู่ที่ของ ไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่สภาพของใจ ใจผู้ให้ตั้งมั่นแค่ไหน ใจผู้รับเปิดอยู่หรือไม่ และที่สำคัญที่สุดคือ สายใยที่ผูกกันมา คนที่ผูกพันกันมากช่วยกันง่าย เหมือนคนที่รู้จักเสียงกัน แม้อยู่คนละห้องก็ยังจำได้ ในขณะที่คนไม่ค่อยผูก สัญญาณก็เบา ทั้งหมดนี้ไม่ได้สอนให้กลัวผี ไม่ได้สอนให้ยึดติดกับผู้ตาย แต่สอนให้เราเห็นเงาของกรรมในชีวิตของคนเป็น เพราะความจริงก็คือ สิ่งที่พาเราไปเป็นเปรตไม่ใช่ความตาย แต่คือนิสัยของใจตั้งแต่ยังมีชีวิต ความโลภ ความโกรธ ความยึด ความหวง ถ้าฝึกปล่อยตั้งแต่ยังหายใจ ก็ไม่ต้องมาปล่อยตอนสาย ถ้าฝึกให้ตั้งแต่ยังเป็นคน ก็ไม่ต้องทุกข์ตอนเป็นเปรต นี่แหละ เหตุที่พระพุทธองค์ไม่ได้สอนเรื่องหลังตายเพื่อให้กลัว แต่สอนเพื่อให้คนเป็นรู้ทัน การทำบุญอุทิศกุศลจึงไม่ใช่เรื่องของผู้ตายอย่างเดียว แต่เป็นกระจกสะท้อนใจของผู้เป็น ว่าเรายังอาลัยหรือเราเริ่มวาง ว่าเรายังยึดหรือเราเริ่มให้ สุดท้ายแล้ว ผู้ล่วงลับไม่ได้ต้องการน้ำตา แต่ต้องการบุญที่มีพลัง และใจที่เมตตาจริง และคนเป็นก็ไม่ได้ทำเพื่อเขาอย่างเดียว แต่ทำเพื่อฝึกใจตนเองให้เบา ให้กว้าง ให้พร้อมเดินทางเมื่อถึงวันนั้นของเรา
ระหว่างหลับ ใจเดินทาง ว่าด้วยความคล้ายคลึงของการหลับ การตาย และสิ่งที่คนเป็นฝึกได้ตั้งแต่คืนนี้ ลองสังเกตตัวเองสักนิด ทุกคืนก่อนที่เราจะหลับ เกิดอะไรขึ้นกับเรา ร่างกายค่อยๆ วางมือที่เคยกำ เริ่มคลาย ลมหายใจที่เคยแรง เริ่มเบา เสียงรอบตัวค่อยๆห่าง ภาพตรงหน้าค่อยๆจาง แล้วอยู่ดีๆ เราไม่อยู่ ไม่รู้ว่าออกไปตอนไหน ไม่รู้ว่าไปทางใด รู้ตัวอีกทีก็อยู่ในโลกอีกใบหนึ่งแล้ว โลกที่ไม่ต้องใช้ร่าง โลกที่ไม่ต้องเดิน โลกที่ไม่ต้องเปิดประตู โลกของความฝัน พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ลึกมากว่าการหลับไม่ใช่การดับ แต่เป็นการถอนจิตออกจากอายตนะหยาบ ร่างกายยังอยู่ หัวใจยังเต้น แต่จิตไม่รับรู้อารมณ์ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย เหมือนตอนตื่น จิตจึงเป็นอิสระชั่วคราว อิสระจากกาย แต่ยังไม่อิสระจากกรรม นี่แหละ เหตุที่ความฝันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่เป็นหน้าต่างเล็กๆ ที่เปิดให้เห็นธรรมชาติของจิต เวลาฝันเราไม่ต้องใช้ขาแต่ไปได้ ไม่ต้องใช้ปากแต่พูดได้ ไม่ต้องมีร่างแต่รู้สึกเจ็บ ดีใจ กลัว รัก ได้จริง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะจิตไม่จำเป็นต้องใช้ร่างในการรับรู้ ร่างเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่ตัวเรา การหลับจึงคล้ายกับการตายในระดับเบา คือร่างว่างแต่จิตยังทำงาน ต่างกันแค่ การหลับยังมีสายโยงกลับมา ส่วนการตายสายเส้นนั้นถูกตัด หลวงตาหลายองค์จึงสอนเหมือนกันว่า คนที่ดูจิตตอนหลับเป็นจะไม่กลัวตาย เพราะเขาเห็นแล้วว่าจิตไม่ดับ จิตแค่เปลี่ยนโหมด ตอนหลับจิตเดินทางโดยไม่รู้ตัว ตอนตายจิตเดินทางโดยไม่มีร่าง ปลายทางจะเป็นอย่างไรไม่ได้ตัดสินตอนตาย แต่ตัดสินจากสิ่งที่จิตคุ้นเคยตั้งแต่ยังมีชีวิต คนที่ใจวุ่น ฝันก็วุ่น คนที่ใจกลัว ฝันก็หนี คนที่ใจโกรธก็ทะเลาะ ฝันคือซ้อมตาย และชีวิตคือซ้อมฝัน ถ้าเราไม่เคยฝึกใจเลย ปล่อยให้ใจวิ่งตามอารมณ์ทั้งวัน พอหลับใจก็ยังวิ่ง พอตายใจก็ยังวิ่ง วิ่งตามความห่วง วิ่งตามความกลัว วิ่งตามความอยาก นี่แหละที่พาไปค้าง ไปวน ไปเป็นเปรต แต่ข่าวดีคือเราฝึกได้ ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอมีเวลามาก ฝึกได้ตั้งแต่คืนนี้ แค่ก่อนนอนหยุดสักนิด ไม่ต้องสวดเยอะ ไม่ต้องขออะไร แค่ถามใจเบาๆ วันนี้เราแบกอะไรไว้บ้าง ความโกรธ ความคาใจ ความเสียดาย ความห่วง ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องผลัก แค่รู้แล้ววาง เหมือนถอดรองเท้าก่อนขึ้นเรือน พอใจเริ่มวาง การหลับจะเปลี่ยนคุณภาพ ฝันจะเบาลง หรือบางคืนอาจไม่มีฝันเลย นั่นไม่ใช่ว่าง แต่นั่นคือจิตเริ่มตั้งมั่น คนที่ฝึกหลับดีจะตายดี ไม่ใช่เพราะควบคุมได้ แต่เพราะไม่ตื่นตระหนก การตายสำหรับเขาไม่ใช่การตกเหว แต่เป็นการก้าวผ่านธรณีประตู เหมือนจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง พระพุทธองค์จึงไม่ได้สอนเรื่องความตายเพื่อให้กลัว แต่สอนเพื่อให้รู้จักหลับให้เป็น เพราะถ้าหลับเป็น ตายก็ไม่หลง ถ้าหลับอย่างมีสติ ตายก็มีสติ ทั้งหมดนี้โยงกลับมาที่จุดเดียว คือการฝึกใจในชีวิตประจำวัน ทำบุญไม่ใช่แค่ให้ของ แต่คือให้ใจรู้จักวาง อุทิศบุญไม่ใช่แค่ช่วยผู้ตาย แต่คือซ้อมการปล่อยของผู้เป็น สุดท้ายแล้ว คนที่ช่วยผู้ล่วงลับได้ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่ร้องไห้เก่ง แต่คือคนที่ใจอ่อน ใจนิ่ง และใจไม่ยึด เพราะใจแบบนี้จะไม่ไปค้าง ไม่ไปวน ไม่ไปหลง เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ เขาจะเดินทางเหมือนคนที่เคยหลับมาอย่างดีแล้ว